ต่อกันที่คู่สุดท้ายระหว่างเชฟฟิลด์พบกับอาร์เซนอลราคาต่อรองเปิดมาที่อาร์เซนอลต่อ 1 ลูกเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมบ๊วยของลีกอันดับ 20 ผลงานในลีก 5 เกมหลังสุดชนะแค่นัดเดียวอีก 4 เกมแพ้รวดนัดล่าสุดบุกไปแพ้ลีด 2-1 นัดนี้จะต้องรับมือการมาเยือนของอาร์เซนอลทีมอันดับ 10 ผลงานในลีก 5 เกมหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 เกมลีกนัดล่าสุดแพ้คาบ้านต่อลิเวอร์พูล 0-3 กลางสัปดาห์ลงเล่นในเกมยูโรปาลีกทำได้แค่เปิดบ้านเสมอกับสลาเวียปราก 1-1 นัดนี้จะไม่มีแจ็คโอคอนเนลแจ็คโรบินสันแจ็ครอสเวลบิลลี่ชาร์ปและคริสบาแชมที่บาดเจ็บส่วนทีมเยือนจะขาดดาวิดรุยคีเรียนแทนนี่และมาตินโอเดกาดที่บาดเจ็บดูจากฟอร์มในสนามเจ้าบ้านเชฟยูแทบจะหมดลุ้นในการหนีรอดตกชั้นแล้วนะครับเพราะตอนนี้มีแต้มห่างจากโซนปลอดภัยถึง 13 คะแนนยิ่งฟอร์มที่ผ่านมาก็ยังคงย่ำแย่แพ้ 7 จาก 8 เกมหลังสุดส่วนอาร์เซนอลแม้ผลงานช่วงหลังจะกลับมามีปัญหาอีกครั้งนะครับเก็บชัยชนะไม่ได้ต่อเนื่องเกมลีกนั้นล่าสุดก็แพ้ให้กับลิเวอร์พูล 0-3 ก็โชว์ฟอร์มได้น่าผิดหวังแต่ก็ยังเชื่อว่าด้วยศักยภาพตัวผู้เล่นที่เหนือกว่านัดนี้พวกเขาน่าจะเป็นฝ่ายบุกมาเก็บชัยไปได้ครับทีเด็ดฟันธงวันนี้ต่อไปเลยอาร์เซนอลสกอร์คาดอาร์เซนอลบุกตบเชฟยู 0-2 และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไปแต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลยและถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้เราด้วยจัดไปเลยจ้าแล้วจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน